มือตำกัน
มือส้นกัน
พี่น้องที่มาเนี่ย
เอ้า
ใช่แล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับวันนี้มาพอกันแล้วครับช่องฮ่องป่ง Channel ครับ มื้อนี้ก็โอ้มื้อนี้จัดใหญ่จัดเต็มเลยแม่เนาะ
แม่นแม่น
ได้ปลาช่อนพี่น้องปลาข่อครับ กิโล2 กิโลนะครับพี่น้องโตบักใหญ่เลยพี่น้องเด้อพุ่นน่ะเนื้อขาวๆโอ้ยจับแห้งบ่ได้มันเปื่อยเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ยพี่น้องกินกับอันนี้พี่น้องกินกับเจียวแมงดานะครับเด้อเจียวแมงดาถ้วยใส่ถ้วยบักใหญ่เนี่ยพี่น้องแมงดาเป็นโตเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะ แมงดาเป็นโตเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเจียวแมงดา บ้านดุงเนาะแม่เนาะ
แม่น
บ้านดุงพี่น้อง น้ำพริกบ้านดุงครับพี่น้องนะครับเด้อเพื่อผู้ใดสนใจ
บ้านดง
เพื่อผู้ใดสนใจก็สั่งเลยนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิเบอร์โทรนะครับเนาะถ้าสั่งก็เบอร์โทรก็09นะครับเด้อเดี๋ยวบอกก่อน <laughs> 0958939459 พี่น้องก็เดี๋ยวผมจะติดไปน้ำลิงก์นะครับเนาะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับก็ทั้งลิงก์นะครับก็ฝากอุดหนุนด้วยพี่น้องเด้อฝากแจ่วแมงดาบ้านดุงนะครับเด้อมี แมงดา 100% เลยเพิ่นแพ็คมาดีๆได้ไหมเนาะ
แม่น
แพ็คมาแบบพิเศษเลยพี่น้องแบบมีแมงดาเป็นตูเป็นแมงดา 100% เลย แมงดาของแท้ว่า
เป็นโตแมงดาของแท้เลย
ลองซิมมันหันคือเสียบเลยเนาะ
แซ่บ
มาวันนี้แม่มีผักยังหลายแท้
มาพี่น้องกินน้ำกัน
ดอกกระเจียวพี่น้องลวกดอกกระเจียว
หนึ่งบักบวบ
<laughs> ใจหลอนพูดนะ
หนึ่งบักบวบหนึ่ง
บักบวบดอกแค่หัว พี่น้องคือหลายแถวบ้านนี้
ผัก
โอ้ย
หนึ่งบักทั่วพร้อมพี่น้อง
ยังบักกะลองกะลำพูดนะโอ้ยบักเขือ
บักแข้งพ่วงอีกพี่น้อง
มีข้าวเหนียวอยู่บ่เฮา
นี่มีข้าวเหนียวโอ้ยข้าวเหนียวมากโอ้เต็ม
มา แซ่บด้วยกันพี่น้อง
เลยพี่น้องเอ้ย นี่ข้าวเหนียวห่อน
มื้อนี้คือใส่เสื้องามตัวมื้อนี้
กินตอนเที่ยง
ใส่เสื้องามซักอยู่เสื้อ
ใส่ ซักเลย
<laughs> ซักอยู่เนาะเอาพี่น้องมาแซ่บๆด้วยกันนะครับเนาะ มีหอน้ำซุปนำพี่น้องเด้อ น้ำซุปนี่ย่านแค้น
หนึ่งข้าวไหม้พี่น้องตอนเที่ยงได้ล่ะ มากินน้ำกัน
จวดๆน้ำกันนะครับเด้อ
หนึ่งปลาข่อใหญ่เอ้ย
ตุ้ยเจียวกันแล้ววะ
ตุ้ยก้อนเว้ย ตุ้ยก้อนเว้ย
เมียตุ้ยก่อนเอากินก่อนเมีย ยังไง เป็นไงแม่แซ่บอยู่บ่
เอามือเลยพี่น้องอุ้ย
แซ่บอยู่เจ้า
แซ่บของแท้พี่น้อง
<laughs> แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
ยอดคือใบอ่อน
<laughs> สุดยอดคือใบอ่อน
มักอีหยังก่อนซื้อ
มักเจี๊ยบ
มักกระเจี๊ยบเนาะ
แม่นๆ เนี่ยมักเยอะหลอนเลยพี่น้องเด้อปลาเนี่ย
แม่
ปลาเพิ่นยำเลยดีๆปลามันขาวขนาด
โอ้พี่น้องเลยแจ่วกับแจ่วมึงด่าแซ่บของแท้เลย
เข้ากันเลยวะเนาะ
ปลาตัวบักง่าย ปลา คอใหญ่พี่น้อง
แดดไหลเลย
ปลาช่อน ปลาคอบ้านเฮาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวผมสิบ้างลิงก์ไว้เลยครับเด้อ ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับเด้อจะได้กันได้เนาะกับฝากอุดหนุนน้ำแหน่ แจ่วแมงดา บ้านดุงมาพี่น้อง แจ่วน้ำพริกบ้านดุงนะครับ แซ่บของแท้นะครับเด้อ โอ้ตุ๋ยของคำยังไงได้ไหมดอก
ผักบวบก็มี
เต็มถ้วยเด้อ
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
ดอกกระเจียว
แจ่วก็แจ่วแมงดา
เจียวลวกไหมวะมันนี่
ลวกดอกกระเจียวพร้อม หนึ่งกะหล่ำน้ำ
ดอกกระเจียวพร้อมพี่น้องเนาะงามงาม
แจ่วเพิ่นแจ่วบ้านดงก็คือมาคือ คักแท้เนาะ เนาะ
แซ่บนะ
โอ้ยคุยเอาใหญ่ๆก่อนพี่น้อง หนึ่งปลาไว้กับแจ่วแมงดาว่ะ
เข้ากันแล้ว
โอ้ยหนึ่งปลาหนึ่งผัก
พี่น้องตัวแมงดา อ๋อ
มาโหดมันเลยพี่น้อง แซ่บของแท้เลย
ผักขนาดมือลุยนะแม่ ลุยยุบรถ
โอ้ยบ่ได้หลายเลย
โอ้บวงอะไรบ่ พี่น้อง
<laughs> บวงเฮียพี่น้องหลุดมือเว้ย
อยากได้บ่
ดอกแค่
ผักก็มาอะไรเหรอเนาะ
ยำบ่ได้ตอนแมงดา แต่ว่าสิกินโจแจว
โอ้ นี่พี่น้องมีดอกแค่ผมด้วยมั้ย นี่จะเนี่ยเสียบด้วยมั้ยเนี่ยผักมาเป็นสวนเลย นี่น้ำซุปน้ำ ขาดบ่ได้ <laughs> นี่สั่นเขา จัดไรทั้ง จัดไร
เต็มที่เลยแดดไล่
ทางมัน ย่างเสียบ
แจ่วคักแจ่วเนี่ยเนาะ
น้ำพริก
แซ่บคักพี่น้อง มันบ่แม่นน้ำพริกตัวนี้มันเป็นแจ่วแมงดา
น้ำพริกนั่นละ <laughs> มันแจ่วบองนะ
แต่ว่ามันบ่แม่นแจ่วบอง
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริกแมงดาเนาะ
นี่เนาะ
แม่นๆ น้ำพริกแมงดาพี่น้องเอ้ย กินกับหนึ่งปลาคอใหญ่ โอ้ยปลาช่อนเนาะหลงซื่อ คนไทยเขาจะเอิ้นปลาช่อน
แซ่บของแท้พี่น้อง
ดอกกระเจียวตุ้ยเจียวแมงดาก่อน
ที่เด็ดเลย จะเปรี้ยวแมงดา
งบกับหวานเหรอ
ครับ ปลาคอ2 กิโลมันเบิดใช่ไหม ตัวบักใหญ่
กินเบิดบ่เว้ยคือตัวใหญ่เว้ย
ครับ มันตุกตุย ใส่นี่ก็ได้ตัวนี้นี่นะ แห้งกินแห้งแซ่บพี่น้อง
โอ้จังได๋ก็ขอมือนี่ล่ะลุยโลด บ่ถึงใจบ่แม่นมือ บ่คัก
เนี่ยมักเนี่ยร้อนครับ ปลา เนื้ออ่อนๆ
แจ่วแมงดาก็แซ่บคัก
แซ่บของแท้เลย จักข้าวเหนียวจักกันผักอะไรพี่น้องตุ้ยเอา ตุ้ยแจ่วแมงดา ครับ
มากินนำกันเด้อพี่น้อง เพื่อนมื้อนี้มากินนำกันเด้อแซ่บ
ก็
เพื่อนอยู่ไส
ผู้ใดสนใจพี่น้องก็ฝากนะครับเด้อฝากแจ่วน้ำพริกบ้านดงนะครับเป็นแจ่วแมงดามันมีพิเศษแมงดาเป็นโตพี่น้องเด้อสะอาดแล้วก็ แพ็คแบบดีเลยนะครับสะอาดเลยมันเด็ดดีๆนะครับ
แม่นๆ
ถุงมึงใหญ่นึง เรื่องราคาก็เดี๋ยว ติดต่อทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทั้งแฟนเพจนะครับเด้อทั้งเพิ่นเนาะทั้งบ้านดุงเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ให้นะครับก็ฝากอุดหนุนนำเนี่ยนะครับพี่น้อง แซ่บอีหลีของเพิ่นนี่แซ่บของแท้อีหลี
แซ่บอีหลีดู
ตุยกัน มันเข้ากันแล้วกับแม่แมงดาเนาะ เนาะโอ้ ปลาคอตัวบางแยงไหม ผู้ใดสั่ง ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับถ้าสั่งซื้อเพิ่นจะมีส่วนลดให้นะครับเด้อบอกว่ามาจากฮ่องป่งครับพี่น้อง บอกว่ามาจากช่องฮ่องป่งเดี๋ยวพอดีมีส่วนลดให้นะครับเด้อเจียว แมงดาบ้านดุงนะครับ แซ่บเผ็ดดีไปเนาะ เผ็ดสะใจขนาดนั้น
เนาะ เผ็ดสะใจขนาด
เหนือมันไหน ฟังเลย มือตำกัน
มือส้นกัน
พี่น้องที่มาเนี่ย
เอ้า
ใช่แล้ว มือตำกันพี่น้อง
มือส้นกันพี่น้องใช่ป่ะ บอกพ่อกันไหม โอ้ย เผ็ดจ้าพี่น้อง
แซ่บเลยว่ะ
กับปลาช่อนใหญ่มันก็อุ่นท้องคักปานยังแล้วเบิดมือพุ่นน่ะมื้อนี้ กินข้าวมื้อเดียวนี่ล่ะ
อยู่ได้เบิดมือมาใหญ่
โทษพี่น้อง
เอาเด้อเอาเด้อ
ของเขาหลุดมือ
โอ้ย
ของเขาหลุดมือ หลุดปลาใหญ่หลาย
ตุ๋ยทำ
เจียวคักคน
ตัวแซ่บใหญ่
แซ่บเนาะ
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ไม่ได้ตัวเลยพี่น้องนะแซ่บของแท้ขนาดนั้น โอ้ยเนื้อปลาว่ะไม่แม่นเนาะ
บัวหวาน
พี่น้องหัว แมงดาพี่น้องโอ้ยยกพี่น้องเบิ่งโอ้ยเหี้ยซ้ำ ส่วนจะกู้สิเบิดว่ะครึ่งเลย
มันดาคักมันดาแน่เนาะ
ดา พี่เนี่ย
โอ้ย
เนื้อมันอยู่พี่เด้อแม่ โอ้เนื้อมันอยู่พี่ตัวนี้
ทันซอดพี่น้องเลย
อิ่มเนี่ยผม
อิ่มแล้ว
ไอ้คำหนึ่งวะ มากินไปกินมาอิ่มเนาะ
กินบ่อิ่มมันก็แม่นฟาร์มเว้ย กินไปกินมามันก็อิ่ม บักบวบก็ได้ หวานขนาดบักบวบ
บรรยากาศดีดีเนี่ยอยู่ตรงหน้า เสียงลมเรื่อยๆอยู่
แม่นอยู่ งานข้าง
ครับมือหายไหม ผมอิ่มเลย
เดี๋ยวกินใส่อยู่
มา
กำลัง
ตุ๋ยแมงดากัน
ถือมันด่าคำ
แซ่บแมงดาวะ
แห้งเพชรแห้งแสบพี่น้องเลย
มันเป็นออกปะล่ะโอ้ย แซ่บขนาดนี้
แบบแก้เผ็ด ผักหลายๆจนกินปู
อะไรเป็นบทเนาะ ผักหลายๆกินจนกินบ่เบิดว่ะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
โม่คักหน่อยพี่น้องเด้อ
พี่น้องเอ้ย
นี่แมงดาเนี่ย
ขอโทษว่าไฟได้พี่น้องอย่าว่ารวมลามเด้อ
<laughs> มันแซ่บ
แซ่บอีหลี สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้อง
อิ่ม
อยากแจ่ว
มึงอะไร
เอาคัก
อิ่มนะแม่โอ้
ๆว่ามันเติบ
คักเนาะ
อิ่มครับ
น้ำมีบ่
นี่มี
แข่งเขาแล้ว
ขออนุญาตพี่น้องพี่น้องก่อน
มีน้ำบ่เอาครับก็คลิปนี้ เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องก็ มื้อนี้เป็นเมนูบ้านๆง่ายๆครับพี่น้องนะครับ หนึ่งปลาข่อนะครับสมุนไพร2 กิโล แซ่บของแท้เลยพี่น้องเด้อตัวบักใหญ่นึงครับนะครับเต็มหม้อล้นหม้อมันเต็มเนาะแม่เนาะ แล้วก็ผักมาเป็นสวนมีฮอดดอกกระเจียวมี บักอิน บักบวบอ่อนพี่น้องแซ่บของแท้นะครับเด้อกินกับแจ่วแมงดาแจ่วแมงดาบ้านดุงนะครับ ก็ฝากอุดหนุนนะพี่น้องเด้อนะครับจะได้ก็ ผมจะวางลิงก์แล้วก็เบอร์โทรไว้ในใต้คลิปผมนะครับเนาะก็หรือว่าใครสนใจเลยก็ติดต่อได้เลยพี่น้องกับเบอร์โทร 095-893-9459 นะครับหรือว่าทางแฟนเพจเพิ่นนะครับเข้าไปติดต่อได้เลยนะครับเนาะ เอากามื้อนี้ขอบคุณพี่น้องทุกทุกคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมนะครับเนาะอ่ะมีหยังฝากพี่น้องบ่
โอ้แดดไล่ขนาดพี่น้องเอ้ย
แดดมาแล้ว แดดไล่เลยพี่น้อง
อ่ะ
แซ่บหลาย
ขอขอบคุณพี่น้อง คือ สนับสนุนได้ดีตลอดมา
ครับ
ทุกเทื่อ
ครับ
ในตอนนี้ก็คือบ่มีหยังดอกพี่น้อง
<laughs>
ขอขอบคุณหลายๆแค่นี้ล่ะ
เอาครับก็ใครเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะครับเด้อฮ่องป่งยายหลอนก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งต่างจังประเทศต่างจังหวัดนะครับต่างอำเภอสู่การสู่งานครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะก็อย่าลืมสุดท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮ่องป่งยายหลอนได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นเมนูเด็ดเลยพี่น้องที่เด็ดเลยแจ่วแมงดาครับ1ปลาข่อใหญ่
ดี
บ้านดุงนะครับแซ่บของแท้นะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวพอคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ